คุณเคยไหม ตั้งใจจะเริ่มบางอย่างด้วยความมั่นใจเต็มร้อย บอกตัวเองว่า คราวนี้แหละ ฉันจะเปลี่ยนจริง ๆ เริ่มออกกำลังกายได้ สาม วันก็หายไป เริ่มเขียนหนังสือได้สองหน้าแล้วเงียบหาย หรือเปิดคอร์สเรียนไว้เต็มเครื่อง แต่ยังไม่จบสักบท มันไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเวลา และไม่ใช่เพราะคุณไม่มีแรงบันดาลใจ เพราะถ้าเราดูให้ลึกจริง ๆ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ขาดแรงผลัก แต่คือขาดความต่อเนื่อง คุณอาจรู้ดีอยู่แล้วว่า ต้องทำอะไรถึงจะสำเร็จ แต่ก็ยังทำได้แค่บางวัน คุณอาจเคยรู้สึกภูมิใจตอนเริ่มต้น แต่กลับรู้สึกผิดทุกครั้งที่หยุดกลางทาง มันเจ็บปวดใช่ไหม เวลาตัวเองกลายเป็นคนที่พูดแต่ไม่ทำ พูดว่าจะเริ่มใหม่ แต่ก็วนกลับมาจุดเดิมอีก แล้วทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเรารู้ทุกอย่าง แต่กลับทำไม่ได้สักที แล้วจะมีวิธีไหนที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรเริ่ม หยุด เริ่ม หยุดนี้ได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบนั้นไปพร้อมๆกัน
คุณเคยรู้สึกไหม เวลามองตัวเองในกระจก แล้วถามในใจว่าทำไมเราถึงไม่ทำได้อย่างที่พูดไว้สักที ตอนที่คุณตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้า ตั้งใจจะลุกขึ้นมาวิ่ง แต่สุดท้ายกลับกดปุ่มเลื่อนอีก สิบ นาที หรือเวลาคุณเปิดสมุดจดตั้งเป้าไว้เต็มหน้า จะลดน้ำหนัก จะอ่านหนังสือ จะเริ่มธุรกิจเล็กๆ แต่ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ หน้ากระดาษนั้นก็กลายเป็นแค่หลักฐานของความตั้งใจที่ไม่เคยถูกทำให้สำเร็จ คุณอาจพยายามปลอบใจตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่พรุ่งนี้ แต่ลึกๆในใจ มันกลับมีเสียงเล็กๆ พูดว่า แกก็พูดแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจเสมอไป แต่เป็นความเจ็บปวดจากการผิดสัญญากับตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า เราผิดนัดกับความฝันของเราเอง จนเริ่มไม่มั่นใจในคำพูดของตัวเองอีกต่อไป บางครั้งเราก็พยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองว่า ตอนนี้ยุ่งเกินไป หรือยังไม่พร้อม แต่ความจริงคือ ไม่มีวันไหนที่พร้อมสมบูรณ์แบบหรอก เรารอให้แรงบันดาลใจกลับมาก่อนถึงจะเริ่ม ทั้งที่จริง ๆ แล้ว แรงบันดาลใจมันไม่เคยอยู่กับเรานาน มันมาแล้วก็ไป เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแล้วหายกลับไปในทะเล และทุกครั้งที่เราปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไป โดยไม่ทำตามที่สัญญาไว้กับตัวเอง เรากำลังบอกสมองของเราว่า ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ทำ จนในที่สุด เราเริ่มเชื่อว่าการล้มเลิกคือสิ่งปกติของเราเอง คุณรู้สึกแบบนี้ไหม เหมือนอยากเปลี่ยน แต่ถูกบางอย่างในตัวเองฉุดไว้ทุกครั้ง
แต่ทำไมเราถึงทำแบบนั้นซ้ำๆ ทั้งที่รู้ว่ามันทำให้เราเจ็บ ทำไมเราถึงตั้งเป้าไว้ชัด แต่กลับทำเหมือนคนที่ไม่มีเป้าหมายเลย
มันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง หรือไม่มีวินัยพอ แต่เพราะสมองของเราถูกตั้งโปรแกรมให้เลือกสิ่งที่ง่ายกว่าทุกครั้ง ร่างกายของเราชอบความคุ้นเคย เพราะมันปลอดภัย มันไม่เสี่ยง และไม่ต้องใช้พลังเยอะ ทุกครั้งที่เราพยายามเริ่มสิ่งใหม่ สมองจะส่งสัญญาณเตือนทันทีว่า อย่าทำมันเหนื่อย และพอเราเชื่อเสียงนั้น เราก็กลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกครั้ง วงจรเริ่ม หยุด เริ่ม หยุด ที่ไม่รู้จบ อีกเหตุผลหนึ่งคือ เรามักเข้าใจผิดว่า ต้องรู้สึกพร้อมก่อน ถึงจะเริ่มได้ แต่แรงบันดาลใจไม่ใช่ปุ่มเปิด ที่รอให้กดก่อนลงมือทำ แรงบันดาลใจเกิดขึ้นหลังจากเราเริ่มลงมือ ไม่ใช่ก่อน คนส่วนใหญ่เลยติดอยู่ในจุดรอ จังหวะที่เหมาะสม ทั้งที่มันไม่มีอยู่จริง และเมื่อเราไม่ลงมือ สมองก็ไม่เห็นหลักฐานใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนภาพตัวเองในใจ เรายังเห็นตัวเองเป็นคนที่เริ่มแล้วหยุดซ้ำไปซ้ำมา จนสุดท้ายมันกลายเป็นอัตลักษณ์หนึ่งในชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือเราสามารถเปลี่ยนวงจรนี้ได้จริง ไม่ต้องเริ่มจากแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอวันว่าง ไม่ต้องรอให้ใครมาผลัก เพราะสิ่งที่จะเปลี่ยนคุณได้ ไม่ใช่แรงผลักจากภายนอก แต่คือระบบที่คุณสร้างให้ตัวเองจากภายใน แล้วระบบนั้นคืออะไร ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เราจะค่อยๆ แกะคำตอบนั้นไปพร้อมกัน
ถ้าเรามองดูคนที่สำเร็จอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักเขียน นักธุรกิจ หรือแม้แต่นักเรียนที่สอบได้ดีทุกครั้ง เราจะพบสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นมากนัก แต่พวกเขาไม่หลุดจากระบบของตัวเอง แล้วระบบที่ผมอยากชวนคุณโฟกัสในวันนี้ คือหลักการง่าย ๆ ที่เรียกว่ากฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง เป็นแนวคิดจากนักจิตวิทยา และโค้ชด้านสมรรถนะ ที่ศึกษาพบว่า การให้เวลาช่วงที่ดีที่สุดของวัน กับสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างต่อเนื่อง เก้าสิบ วัน สามารถเปลี่ยนสมอง เปลี่ยนนิสัย และเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองได้จริง หลักการนี้เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ เก้าสิบ ในช่วงเวลา เก้าสิบ วันต่อจากนี้ ให้คุณใช้เวลา เก้าสิบ นาทีแรกของวันทำเพียงหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ไม่ต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ต้องพยายามยัดทุกอย่างในวันเดียว เพียงแค่ให้ความตั้งใจล้วนๆของคุณ กับสิ่งเดียวที่จะพาคุณไปข้างหน้า นักจิตวิทยาหลายคนเช่นแคลนิวพอร์ต เจ้าของแนวคิด deep work กล่าวว่าสมองของคนเราจะอยู่ในสภาวะจดจ่อที่สุดในช่วงเช้า ช่วงเวลาที่ prefrontal cortex หรือสมองส่วนตัดสินใจและวางแผนยังไม่เหนื่อยล้า นี่คือชั่วโมงทองที่เหมาะที่สุด ในการทำงานที่ต้องใช้พลังสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจสำคัญในชีวิต เรามักเห็นคนประสบความสำเร็จใช้ชั่วโมงนี้ ในการสร้างสิ่งที่มีค่าจริง ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาระดับโลก อย่างสตีเฟน เคอรีที่ทำ routine ซ้อมเดิมทุกเช้าตลอด สิบห้า ปี หรือโคบี้ไบรอันที่ฝึกยิงลูกเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก จนแม้คู่แข่งจะรู้ทาง แต่ก็ยังหยุดเขาไม่ได้ เพราะเขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งใหม่ แต่มาจากสิ่งเดิมที่ทำได้แม่นยำกว่าเดิม และนี่แหละครับ คือสิ่งที่กฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง พยายามฝึกในตัวคุณ การโฟกัสกับสิ่งสำคัญที่สุด ในเวลาที่มีค่าที่สุดของวัน โดยไม่ให้สิ่งรบกวนจากภายนอกเข้ามาแทรก งานวิจัยของ Blackmore and Robbins สองพันสิบสอง ยังยืนยันว่าเมื่อสมองได้รับการฝึกให้ใช้สมาธิอย่างลึกในเวลาเดิมของวันอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างของสมองส่วนที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ และความมั่นคงทางพฤติกรรม จะเริ่มแข็งแรงขึ้น นั่นหมายความว่า คุณไม่ได้แค่มีสมาธิดีขึ้น แต่คุณกำลังสร้างนิสัยของคนที่ไว้ใจในตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องของเวลา เก้าสิบ นาทีต่อวันเท่านั้น แต่มันคือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ มากพอที่จะทำมันก่อนสิ่งอื่นใด และเมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ภายนอก แต่คือตัวตนภายในของคุณจากคนที่ลังเล กลายเป็นคนที่มั่นคง จากคนที่รอแรงบันดาลใจ กลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจจากการลงมือทำ เพราะสุดท้าย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือ ผลลัพธ์ของระบบเล็กๆ ที่คุณรักษาไว้อย่างสม่ำเสมอ และกฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง คือระบบนั้น จุดเริ่มต้นของการฝึกให้คุณกลายเป็นคนที่ทำได้จริงในทุกสิ่งที่ตั้งใจ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เรื่องของ เจ เค. Rowling ผู้หญิงธรรมดาที่กลายเป็นนักเขียนพันล้านจากแฮร์รี่ พอตเตอร์ ก่อนหนังสือเล่มแรกของเธอจะวางขาย โลกยังไม่รู้จักชื่อโรลลิง เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ไม่มีเงินพอจะเปิดเครื่องทำความร้อนในฤดูหนาว แต่ทุกเช้า เธอจะเดินไปนั่งในร้านกาแฟประจำ พกสมุดโน้ตเก่าๆ และดินสอหนึ่งแท่ง นั่งเขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางวันได้แค่หนึ่งย่อหน้า บางวันได้สองหน้า ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีแรงบันดาลใจ มีแค่กาแฟแก้วเดิม โต๊ะเดิม และความตั้งใจเดิม ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะความสำเร็จของเธอไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่เกิดจากความน่าเบื่อที่เธอยอมรับได้ โรลลิงเคยพูดไว้ว่า ฉันไม่ได้เขียนเพราะรู้สึกอยากเขียนทุกวัน แต่ฉันเขียนเพราะฉันเป็นนักเขียน นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เธอไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ใช้การลงมือทำซ้ำๆ เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่ไม่ต้องพึ่งแรงบันดาลใจอีกต่อไป ลองนึกถึงพระมหาชนกในพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ทรงเล่าเรื่องชายผู้ว่ายน้ำข้ามทะเล โดยไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าอีกไกลแค่ไหน แต่เขาว่ายต่อไป ไม่เพราะมั่นใจว่าจะถึง แต่เพราะรู้ว่าถ้าไม่ว่ายก็จบแน่ และทุกจังหวะแขนที่วาดน้ำคือความต่อเนื่องที่เปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นพลัง นี่แหละครับคือความจริงของความสำเร็จ มันไม่สวยงาม ไม่เร้าใจ และไม่ได้เกิดจากแรงผลักชั่ววูบ แต่มันคือผลลัพธ์ของความน่าเบื่อที่คุณทำต่อไป ในวันที่ไม่มีใครเห็น เหมือนกับกิตาโร่ นักดนตรีญี่ปุ่น ที่แต่งเพลงบรรเลงกว่า สี่สิบ ปี ทุกวันเขาจะนั่งหน้าคีย์บอร์ด ตั้งเวลา สาม ชั่วโมง และเล่นซ้ำๆเสียงเดิมทุกเช้า ไม่มีผู้ชม ไม่มีเสียงปรบมือ แต่เขาทำแบบนั้นทุกวัน เพราะรู้ว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เวที แต่อยู่ที่การฝึกซ้ำในห้องเงียบๆ คุณเห็นไหมครับว่า คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ทำเพราะอยากทำ แต่เพราะมันคือสิ่งที่ต้องทำ และเมื่อเวลาผ่านไป โลกจะเรียกมันว่าพรสวรรค์ ทั้งที่จริงแล้วมันคือความต่อเนื่องที่ไม่ยอมตาย เราทุกคนมีร้านกาแฟเล็กๆ แบบโรลลิ่งในชีวิตตัวเอง มีทะเลที่เราต้องว่ายผ่านเหมือนพระมหาชนก และมีเปียโนเงียบๆ เหมือนคิตาโร่ในใจ คำถามคือ วันนี้คุณจะกลับไปซ้อมในห้องเงียบๆ ของคุณหรือยัง เพราะในที่สุดแล้ว คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่เริ่มได้แรงที่สุด แต่คือคนที่ยังอยู่ที่เดิม ทำสิ่งเดิมต่อไป แม้ไม่มีใครเห็น และไม่เคยหยุดว่ายน้ำ
คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาตั้งเป้าหมายใหม่ เรามักรู้สึกตื่นเต้นตอนแรก แต่ไม่กี่วันต่อมากลับหมดแรง นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ มันคือการทำงานของสมองที่ออกแบบมาเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อความสำเร็จ สมองของเรามีส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิกดาลาทำหน้าที่เหมือนสัญญาณเตือนภัย มันจะคอยปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ดังนั้นทุกครั้งที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเริ่มออกกำลังกาย หรือเขียนหนังสือเล่มแรก สมองจะมองสิ่งนั้นเป็นภัยคุกคาม เพราะมันไม่เหมือนเดิม มันไม่ปลอดภัย คุณจึงรู้สึกต่อต้าน ขี้เกียจ หรืออยากผลัดวันอยู่เสมอ ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ความจริงคือ ร่างกายคุณไม่ได้เกลียดการเติบโต มันแค่กลัวการเปลี่ยนแปลง
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแรงบันดาลใจถึงอยู่กับเราไม่นาน เพราะแรงบันดาลใจเหมือนคลื่นในทะเล มันขึ้นสูงเพราะลมแรงแห่งความตื่นเต้นตอนเริ่มต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลมสงบ คลื่นก็ซัดเข้าฝั่ง และสลายไป เหลือเพียงน้ำเรียบๆที่ไม่มีพลังขับเคลื่อน ในขณะที่ตัวตนหรือ identity คือสมอเรือ เมื่อคุณโยนสมอทิ้งลงไปในน้ำ มันจะยึดเรือไว้ แม้คลื่นจะซัดแรงแค่ไหน นี่แหละคือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า identity based habit แนวคิดว่าเราจะทำในสิ่งที่สอดคล้องกับภาพตัวเองในใจ ถ้าในใจคุณเชื่อว่าคุณคือคนขี้เกียจ คุณจะหาข้ออ้างเก่งขึ้นทุกวัน แต่ถ้าในใจคุณเชื่อว่า ฉันคือคนที่ลงมือทำทุกวัน แม้ไม่รู้สึกอยาก สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ เรียกว่า neural pathway เพื่อสนับสนุนพฤติกรรมนั้นโดยอัตโนมัติ ลองนึกภาพเส้นทางเดินในทุ่งหญ้า ถ้าคุณเดินเส้นเดิมทุกวัน ทางจะค่อยๆ ชัดขึ้น เดินง่ายขึ้น จนกลายเป็นถนนสายใหม่ของสมอง ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณหยุดเดิน ทางเดิมจะถูกหญ้ากลบหายไปอีกครั้ง ดังนั้นทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเดิมซ้ำๆ เขียนต่อหนึ่งย่อหน้า วิ่งอีกหนึ่งกิโลเมตร หรืออ่านหนังสืออีกหนึ่งบท คุณไม่ได้แค่ทำซ้ำ แต่คุณกำลังปูถนนสายใหม่ในสมอง ให้กลายเป็นนิสัยของคนที่ไว้ใจในตัวเอง เมื่อทำบ่อยพอ สมองจะไม่ต้องใช้พลังในการตัดสินใจอีกต่อไป มันจะกลายเป็นโหมดอัตโนมัติ เหมือนตอนคุณแปรงฟันหรือขับรถ คุณไม่ต้องบอกให้ตัวเองทำ มันจะทำเอง เพราะคุณได้กลายเป็นคนแบบนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังรอแรงบันดาลใจอยู่ คุณจะไม่มีวันเริ่ม แต่ถ้าคุณเริ่มทำแม้ไม่มีแรงบันดาลใจเลย คุณกำลังเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับสมอง และทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ สมองจะบันทึกหลักฐานไว้ว่า ฉันทำได้ จนวันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องพยายามเชื่ออีกต่อไป เพราะคุณได้กลายเป็นคนที่ทำได้จริง ๆ แล้ว นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการลงมือทำเท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริง ๆ
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าความสม่ำเสมอไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่มันมาจากระบบที่คุณสร้างขึ้น ดังนั้นเพื่อให้กฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง ทำงานจริงในชีวิตคุณ เราจะลงมือแบบเป็นขั้นตอน ง่ายพอที่จะเริ่มได้วันนี้ แต่ทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ หยุดพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน ความพังของหลายคนคือกระจายพลังไปกับงาน สิบ อย่างที่ไม่มีอันไหนเสร็จเลย ถามตัวเองตรงๆว่า ถ้ามีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ทุกวันใน เก้าสิบ วันข้างหน้า แล้วจะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นที่สุด มันคืออะไร
คำตอบของคำถามนี้คือหัวใจของระบบ อาจเป็นการเขียนบทความทุกเช้า การฝึกพูดหน้ากล้อง การออกกำลังกาย หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ จำไว้ มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาว เพราะเมื่อคุณชัดในสิ่งเดียว สมองจะไม่ต้องเถียงกับตัวเองทุกวันว่า วันนี้ควรเริ่มตรงไหนดี คุณจึงเหลือพลังไว้สำหรับการทำมากกว่าการคิด ขั้นตอนที่ สอง สร้างพิธีกรรม เก้าสิบ นาทีแรกของวัน สิ่งที่สองที่คุณต้องทำคือ การปกป้องช่วงเวลาแห่งพลังของคุณ ช่วง เก้าสิบ นาทีแรกของวัน คือเวลาที่สมองสดที่สุด มีพลังที่สุด และพร้อมสร้างคุณค่ามากที่สุด อย่าให้ช่วงเวลานี้ถูกกินไปกับโทรศัพท์ ข่าวหรืออีเมล สร้างพิธีกรรมเริ่มวันที่เรียบง่ายแต่มั่นคง เช่น ตื่น ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ยืดตัว นั่งนิ่ง ห้า นาที จากนั้นเริ่มเข้าสู่ เก้าสิบ นาทีศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะทุ่มให้กับหนึ่งสิ่งนั้น ในช่วงนี้ปิดโทรศัพท์ ปิดการแจ้งเตือน ใส่หูฟัง เปิดเพลงบรรเลงซ้ำๆที่ช่วยให้โฟกัส นี่คือเวลาของคุณ ไม่ใช่ของโลกภายนอก เพราะการให้เวลาที่ดีที่สุดกับสิ่งสำคัญที่สุด คือการเคารพความฝันของตัวเอง และเมื่อคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง สมองจะเริ่มจำได้ว่า เช้านี้คือเวลาแห่งพลังของฉัน ขั้นตอนที่ สาม บันทึกความต่อเนื่อง และอย่าปล่อยให้โซ่ขาด สิ่งต่อมาที่คุณต้องทำคือ สร้างหลักฐานให้สมองเห็นว่าคุณกำลังเปลี่ยน วิธีง่ายที่สุดก็คือการใช้ปฏิทินเชื่อมโยงความสำเร็จแบบเจอรี่แซนเฟลใช้ ทุกครั้งที่คุณทำภารกิจประจำวันสำเร็จ ขีด X สีแดงบนปฏิทิน เมื่อผ่านไปไม่กี่วัน คุณจะเห็นโซ่ของ X ต่อกันยาวๆ และคุณจะไม่อยากทำลายโซ่นั้น จิตวิทยาเรียกว่า the streak effect มนุษย์จะรู้สึกพึงพอใจและภาคภูมิใจเมื่อเห็นความต่อเนื่องของตนเอง อย่ากลัววันที่หลุดมันต้องมีอยู่แล้ว แต่จงสัญญากับตัวเองว่าห้ามหลุดสองวันติด เพราะวันแรกที่พลาด คือความผิดพลาด แต่วันที่สองคือการเลือก ขั้นตอนที่ สี่ เตรียมรับมือกับความเบื่อและแรงต้าน สุดท้ายนี้คุณต้องรู้ว่า ความเบื่อไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความชำนาญ เมื่อใดก็ตามที่สมองเริ่มเบื่อ มันกำลังสร้างทางเดินใหม่ ความสามารถใหม่ ดังนั้นอย่าหนีจากมัน เมื่อความเบื่อมาให้พูดกับตัวเองว่า นี่คือช่วงที่คนอื่นจะถอย แต่ฉันจะไปต่อ คุณอาจเพิ่มความหลากหลาย เล็กน้อยได้ เช่น เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศ แต่ต้องไม่เปลี่ยนภารกิจหลัก เพราะสุดท้าย ความสม่ำเสมอไม่ได้อยู่ที่แรงฮึด มันอยู่ที่การฝึกอยู่กับความน่าเบื่อโดยไม่หนี เมื่อคุณทำทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้ ครบ เก้าสิบ วัน คุณจะไม่ใช่แค่คนที่ทำภารกิจได้สำเร็จ แต่คุณจะกลายเป็นคนใหม่ คนที่ไม่ต้องรอแรงจูงใจอีกต่อไป เพราะคุณได้สร้างระบบที่ผลักตัวเอง ให้เดินหน้าโดยธรรมชาติ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้ต้องใช้พลังฮึดใหญ่โตอะไรเลย มันเริ่มจากแค่ตัดสินใจทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นอีกนิดทุกเช้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงตอนนี้คุณอาจกำลังรู้สึกมีพลัง มีแผน และพร้อมจะเริ่ม แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ก่อนว่า ไม่ว่าจะวางระบบดีแค่ไหน แรงต้านจะมาแน่นอน และมันจะมาในวันที่คุณไม่อยากให้มาที่สุด มันจะมาในวันที่คุณเหนื่อยจากงาน เมื่อคืนนอนน้อย หรือวันที่อากาศดีจนอยากนอนต่ออีกชั่วโมง มันจะมากระซิบในหูคุณว่า วันนี้ไม่เป็นไรหรอก แค่วันเดียวเอง และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการถอยกลับไปสู่คนเดิมที่คุณพยายามหนีมา ความเบื่อ ความขี้เกียจ ความรู้สึกว่ามันไม่คืบหน้าเลย คือกับดักทางจิตวิทยาที่ทุกคนต้องเจอเมื่อเริ่มทำสิ่งใดซ้ำๆ แต่นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ความเบื่อไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณทำสิ่งใดซ้ำจนสมองเริ่มไม่ตื่นเต้น นั่นแปลว่า ความใหม่กำลังถูกแทนที่ด้วยความชำนาญ มันคือช่วงเวลาที่สมองกำลังสร้างเส้นทางใหม่ทางประสาทกำลังแปลงพฤติกรรมให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ ดังนั้นเมื่อความเบื่อมา ให้ยิ้มและพูดกับตัวเองว่า เยี่ยมเลย นี่แหละคือสัญญาณว่าฉันกำลังโตขึ้น อีกอย่างที่คุณต้องเข้าใจคือ คุณจะพลาดแน่ๆ ไม่มีใครบนโลกทำได้ครบ เก้าสิบ วันโดยไม่สะดุดเลยสักครั้ง บางวันคุณอาจเหนื่อย บางวันคุณอาจลืม บางวันคุณอาจไม่มีแรงแม้แต่จะลุกจากเตียง แต่นั่นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือข้อมูลย้อนกลับ จงมองทุกความผิดพลาดเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำพิพากษา ถามตัวเองเบาๆว่า ทำไมฉันถึงพลาด แล้วใช้คำตอบนั้น ปรับระบบให้ดีขึ้น เช่น ปรับเวลาทำงานให้เหมาะกับจังหวะพลังของตัวเอง หรือเตรียมสิ่งแวดล้อมให้ช่วยผลัก ไม่ใช่ฉุด และจำไว้ว่า กฎข้อเดียวที่ต้องรักษาไว้คือ คุณพลาดได้หนึ่งวัน แต่อย่าพลาดสองวันติด เพราะวันที่สองคือเส้นแบ่งระหว่างความหลุดกับการเลิก ดังนั้น เมื่อวันไหนล้ม ให้ลุกขึ้นใหม่ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด อย่าตำหนิตัวเอง แต่ให้ชื่นชมที่คุณกลับมาได้อีกครั้ง เพราะคนที่สำเร็จไม่ได้ต่างจากคุณเลย พวกเขาก็ล้มเหมือนกัน เพียงแต่ลุกกลับมาเร็วกว่า และไม่ซ้ำจุดเดิม สุดท้ายนี้ จงจำไว้เสมอว่า แรงต้านคือบททดสอบว่า คุณจริงแค่ไหนกับสิ่งที่ฝัน ทุกครั้งที่คุณเลือกจะทำต่อ แม้ใจจะไม่อยากทำ คุณกำลังประกาศกับตัวเองว่า ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ ความสม่ำเสมอไม่ได้เป็นแค่พฤติกรรม แต่มันคืออัตลักษณ์ใหม่ของคุณ อย่าทำเพราะรู้ว่าควรทำ จงทำเพราะนั่นคือตัวตนของคุณ คุณไม่ใช่คนที่พยายามจะสม่ำเสมออีกต่อไป แต่คุณคือคนที่สม่ำเสมออยู่แล้ว ทุกเช้าที่คุณตื่นมาทำในสิ่งเดิม แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีแรงจูงใจ คุณกำลังสร้างหลักฐานใหม่ให้สมองเห็นว่า ฉันคือคนที่รักษาคำพูดกับตัวเองได้ และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะเมื่อใดที่ตัวตนเปลี่ยนไป พฤติกรรมทุกอย่างจะตามมาเอง คุณไม่ต้องบังคับตัวเองให้ออกกำลังกาย เพราะคนสุขภาพดีเขาออกกำลังกายอยู่แล้ว คุณไม่ต้องบังคับตัวเองให้อ่านหนังสือ เพราะคนที่รักการเติบโต เขาอ่านหนังสืออยู่ทุกวัน คุณไม่ต้องบังคับให้โฟกัส เพราะคนที่มีเป้าหมาย เขาเลือกโฟกัสเป็นนิสัย จงใช้กฎ เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง เป็นเครื่องมือ สร้างอัตลักษณ์ใหม่ ไม่ใช่แค่ตารางเวลา ทุกเช้าที่คุณให้เวลา เก้าสิบ นาทีแรกกับสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต คุณไม่ได้แค่สร้างผลงาน แต่กำลังเขียนนิยามใหม่ของตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป เก้าสิบ วัน คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วแทบไม่เชื่อตัวเองว่า คนที่ผัดวัน คนที่เคยล้มเลิกง่าย หายไปไหนแล้ว เพราะคุณได้กลายเป็นอีกคน คนที่มีวินัย มั่นคง และเชื่อในพลังของตัวเอง สิ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ อย่ารอให้วันหนึ่งคุณรู้สึกพร้อม เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง เริ่มวันนี้ด้วยสิ่งเล็กๆที่คุณควบคุมได้ และทำมันทุกวัน แม้จะรู้สึกเบื่อ แม้จะไม่มีใครเห็น
เพราะวันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะภูมิใจกับคนที่คุณได้กลายเป็นมากกว่าผลลัพธ์ใด ๆ ที่คุณเคยฝันถึง จำไว้ แรงบันดาลใจอาจทำให้คุณเริ่ม แต่อัตลักษณ์จะทำให้คุณอยู่กับเส้นทางนั้นได้จนจบ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างในใจ ถ้ามันทำให้คุณอยากเริ่มเปลี่ยนแปลง อยากกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะเติบโตไปด้วยกัน ทีละก้าว ทีละวัน จนคุณได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า คนที่สม่ำเสมอคนใหม่ในตัวคุณได้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ